สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องความน่าจะเป็นไปได้ของผู้รับปั๊มนะครับ เราก็จะสังเกตนะครับว่า หน้าเซิร์ฟนะครับ เวลาเข้าไปหน้าห้องนะครับ ก็จะมีคนคุยประกาศนู่นประกาศนี่นะครับ ก็มีทั้งคนทำได้จริงมั่ง และก็คนทำไม่ได้จริงก็คือ ก็เทคนิคง่ายๆคือคนมีอยากขายครับ เหมือนพ่อค้าครับ มีของก็อยากขาย แต่คนไม่มีก็มานั่งหาหลอกเขานะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เกรียนเยอะ ก็ ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะมองจาก เพจ อาจจะมีเพจมีอะไรเงี้ยเป็นส่วนตัว หรือไม่ก็ ผู้คนรู้จักนะครับ คือน่าเชื่อถือนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีผลงาน ดูแลน่าเชื่อถือนะครับ ว่าปั๊มได้จริงนะครับ เพราะว่าคนที่ปั๊มได้คงจะไม่อยากจะโกงครับ คงอยากจะมีรายได้จากตรงนี้มากกว่านะครับ อย่างเช่นผมเองก็ซีม่า can อยู่อันดับหนึ่งมาตลอดนะครับ มีช่วงนี้ก็ เซิร์ฟเวอร์มันเน่าครับ ก็เลยไม่ได้ครองอันดับนะครับ อันดับเสียนะครับ อ่ะยังไงวันนี้ผมก็จะมาโชว์ ตัวหนึ่งที่ ผมก็เล่นเหมือนกันนะครับ คือละครตัวนี้ครับ โชว์หลักๆให้ดูนะครับว่า ปั๊มแล้ว คือตัวละครที่ปั๊มเนี่ยแต่ปั๊มได้จริงเนี่ย จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็ขอเข้าจาก หน้าแอปเลยนะครับ เพื่อ ให้เป็นการตัดต่อคลิปนะครับ คลิกเข้าไปครับ นะครับ เข้าเซิร์ฟครับ คือคนมีก็อยากจะขายนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ คนไม่มีก็ อาศัยหลอกคนนู้นคนนี้ครับ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ นี่ผมก็ใส่ เป็นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเล่นอยู่นะครับ เรามาดู เอาละครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเน็ตตัดนะครับ ก็ขอ อนุญาตเข้าใหม่อีกรอบนะครับ เพื่อ ความชัวร์ในการ ดูคลิปว่าไม่ได้ตัดต่อนะครับ คลิกเข้าไปครับ การโชว์ตัวละครนะครับ ว่าเรามีความสามารถทางการปั๊มจริงๆ <coughs> คือ ยังไงครับ แนะนำให้เป็น 18 บวกนะครับ แล้วก็ เป็น เพื่อนๆวัยทำงาน แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นอะไรแบบนี้ครับ บางที FP ก็เป็นเรื่องจำเป็น เลเวลก็เป็นเรื่องจำเป็นอะไรแบบนี้ครับ ก็ ฝากไม่เก็บไปเล่นบ้างคือ ใจรักเกมแนวนี้ก็ ใช้บริการกันได้นะครับ เข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ช่วงนี้เซิร์ฟก็เน่าๆอยู่นะครับ ธรรมดาแล้ว อันดับผมของ clan ก็จะเป็นอันดับหนึ่งตลอดนะครับ นะครับ อันนี้คือตัวละคร ของผมนะครับ เป็นตัวนึงที่ผมเล่นอยู่นะครับ นี่นะครับ สังเกตครับ การฆ่าตายชนะ นะครับ สังเกต แล้วสังเกต FP ครับ นะครับ คือผม ซื้อพวกชุดเนี่ย ผมซื้อแบบ 90 วันนะครับ เพราะว่า 90 วันจะคุ้มกว่า นะครับ ซื้อทีผมซื้อทีละ90 วันนะครับ เพราะจะคุ้มกว่าเยอะนะครับเนี่ย ซื้อทีผมซื้อ 90 วัน นะครับ มันจะคุ้มกว่า ใช้ได้นานด้วยครับ นะครับ อันนี้คือ นะครับ ตัวละครที่ปั๊มเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับคร่าวๆ คือไม่ได้ตัดต่อนะครับ คือว่า คนทำได้ก็อยาก ขายนะครับ คนทำไม่ได้จริงๆก็ คิดแต่ว่าจะหลอกคนอื่นนะครับ คิด พิมพ์หน้าห้องหลอกคนนู้นคนนี้นะครับแต่วันๆเผื่อจะมีแบบ คนให้มันหลงกลนะครับ นี่นะครับ can คือตอนนี้ก็อันดับเสียอยู่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจ หรือมีปัญหา รับปรึกษาด้วยนะครับ แอด ID นี้มาเลยครับ นี่ครับ ID นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ ทิ้งความชัดเจนไว้ใน คลิปสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ID Line ครับ ต่อมานะครับ ขอบคุณครับ